เรนเจอร์แร็ปสีเทาพอส ยางแอมสามศูนย์ห้า ทับห้าห้า แม็กขอบ ยี่สิบ ท่อ เอช เค เอส ปลายคาร์บอน พบกับ Ford Ranger Wildtrak นะคะ คันนี้เราทำการแร็ปสีให้เป็นสีเทาพอสรอบคัน หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลย สกู๊ปด้านบน เป็นสกู๊ปแบบเดียวกับแรปเตอร์มีจมูกด้วย แร็ปให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้าวิสเตอร์ สีดำ มาพร้อมกับไฟ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ไฟหน้า Matrix by แอล อี ดี ปรับองศาเลี้ยวตามพวงมาลัย กันชนด้านหน้าเป็นกันชนชุดของวิสเตอร์ ทำสีแร็ปสีให้เรียบร้อย ด้านข้างคิ้วล้อวิสเตอร์ หก นิ้วเรียบด้านข้าง ชุดยก สอง นิ้ว ปีกนก โปรเฟนเดอร์ โช้ค สองจุดศูนย์ monotube ปรับอิสระ แปด ระดับ ยางแอม เอ็ม ที จับคู่มากับแม็ก โอ อี ซี ซีรีส์ยาง สามศูนย์ห้าทับห้าห้า แม็กขอบ ยี่สิบ แรปสีเทาพอส บันได แรปรอบคัน หลัง ครอบไฟท้าย อักษรอะคริลิกเรนเจอร์ สีดำ กันชนท้ายจากโรงงาน ชุดหล่อๆ เท่ๆ มาพร้อมกับท่อคู่ เอช เค เอส ปรับแต่งเสียง Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ ราคาจำหน่ายที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สนใจอยากได้รถ Ford หล่อๆ แบบนี้โทรหาไก่ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ทักแชท แอดไลน์เมมเบอร์ไลน์ขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะคะ